สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ และวันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหมองคล้ำ ผิวไหม้จากแสงแดด หรือว่ามีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่น รอยตีนกา ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้สามารถทำเองได้ที่บ้านแบบง่ายๆค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้ส่วนผสมแรกเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ สามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดหรือว่าเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปก็ได้ค่ะสำหรับตัวเจลว่านหางจระเข้นะคะ เขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ลดการอักเสบของผิวต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาสำหรับใครที่มีผิวไหม้จากแสงแดดนะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้นะคะ มามาร์กบำรุงผิวได้เลยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำผึ้งลงไปนะคะสำหรับตัวน้ำผึ้งนะคะ เขาจะเป็นอาหารผิวชั้นดี จะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว ต้านเชื้อแบคทีเรียที่เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวทำให้ผิวเราเนียนเรียบและต่อต้านริ้วรอยได้ดีมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เราจะใช้น้ำผึ้งอยู่หนึ่งช้อนชานะคะส่วนผสมต่อไปเราจะเติมน้ำนมลงไปนะคะ น้ำนมนะคะ เขาจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเรายืดหยุ่นได้ดีนะคะ ต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นต่างๆ และเราขาวกระจ่างใสขึ้นอย่างธรรมชาติด้วยค่ะ สูตรนี้เราจะเติมน้ำนมอยู่สองช้อนชานะคะ ผสมสุดท้ายเราจะเติมเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะ หรือใครที่จะเติมเป็นวิตามินอ ีหรือน้ำมันอัลมอนด์ก็ได้ค่ะ เขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะช่วยเรื่องลดเม็ดสีเมลานิน เช่นลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะเติมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอยู่หนึ่งช้อนชานะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ
สูตรนี้แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นนะคะ เพราะว่าผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้ทุกวันหรือวันเว้นวันก็จะเห็นผลได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำตัวเนื้อครีมอะค่ะ มาทาที่ผิวหน้าเราได้เลยนะคะใช้แปรงนะคะ มาจุ่มแล้วก็นำเนื้อครีมอะค่ะ มาทาที่ผิวเราได้เลยนะคะ เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำผึ้งและนมด้วยค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะ ใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ สำหรับตัวเนื้อครีมที่เหลือนะคะ สามารถเก็บใส่ในกระปุกและนำไปแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ สามถึงห้า วันค่ะสำหรับใครที่มีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาเยอะๆนะคะ สามารถใช้นิ้วมือนะคะ นวดวนเป็นก้นหอยนะคะ นวดวนเบาๆให้ทั่วใบหน้าค่ะ นวดประมาณสัก สามถึงห้า นาทีก็ได้ค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ ให้มาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ ยี่สิ สิบถึงยี่สิบห้า นาทีค่ะ หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะ หลังจากเราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนนุ่มและชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ถ้าเราทำเป็นประจำและต่อเนื่องนะคะ ความเห็นผลเขาจะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และทุกๆวันอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ